สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาอัปเดตในส่วนของสภาพอากาศในช่วงเช้าวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคม 2566 สำหรับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ในประเทศไทยหลายๆพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่อง โดยเฉพาะในโซนภาคกลางนะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงต้องเฝ้าระวัง ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้าตรู่นี้นะครับท่านผู้ชมช่วงเช้านี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักนะครับ และถ้าดูจากสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับ พายุโคลินูนะครับกำลังเคลื่อนตัวผ่านในส่วนของ ตรงหมู่เกาะไต้หวันนี่นะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็ณเวลานี้ไม่ส่งกับผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับ ตามการคาดการณ์ก็คือจะโดนลมหนาวสลายตัวไปในก่อนที่จะเข้ามาใกล้ในส่วนของประเทศไทย แต่ก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เกิดขึ้น ในส่วนของช่วงเช้านี้นะครับ ลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปประเทศไทยยังคงมีร่องมรสุมปกคลุมนี่นะครับทำให้เกิดฝนตกหนักในโซน ภาคกลางภาคใต้และก็ ภาคตะวันออกรวมทั้งอีสานตอนล่างนะครับ ที่เมื่อคืนนี้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักต่อเนื่อง โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่โซนอีสานตอนกลาง ได้ข่าวมาว่าตอนนี้เริ่มที่จะได้รับน้ำในส่วนของรอบที่ผ่านมาทำให้ ปัญหาภัยแล้งปีนี้น่าจะคลี่คลายไปได้เยอะนะครับไม่น่าจะมีในส่วนของภัยแล้งเท่าไหร่แล้วในปีนี้เนื่องจากว่า ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ฝนตกในโซนที่ อาจจะได้รับน้ำน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในส่วนของฝนในช่วงเช้านี้นะท่านผู้ชม ในช่วงเช้านี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนี่นะครับโดยเฉพาะโซนภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับ จะเห็นว่าฝนชุดใหญ่ถล่มอยู่โซนนี้นะครับเฝ้าระวังด่วนนะครับ ในส่วนของโซนนี้ แถวรอยต่อระหว่างนี้นะครับ จังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดลำพูนโซนนี้มีฝนนะครับ มีฝนกลุ่มใหญ่เลยที่กำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้แล้วก็แถวแม่สอดแถวจังหวัดตากแถวกำแพงเพชร แถวสุโขทัยนครสวรรค์นะครับมีฝนตกต่อเนื่องนะครับอุทัยธานีบางส่วนมีกลุ่มฝนในช่วง เช้านี้นะครับดูชุดใหญ่พอสมควร และในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็ ฝนเริ่มที่จะจ่อเข้ามาในช่วงเช้าตรู่นี้นะครับ ตอนนี้อยู่แถวโซนตะวันออกนะครับแถวปราจีนบุรีสระแก้วขออภัยปราจีนบุรีนครนายก ฉะเชิงเทรานะครับและกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาสู่ในส่วนของภาคกลางส่วนภาคใต้ตอนบนตอนนี้ฝนเริ่มที่จะซาลงนะเมื่อคืนนี้ฝนถล่มหนักในโซนนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่จังหวัดไหนช่วยรายงานเข้ามานิดนึงนะครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้างในส่วนของพี่น้องทางโซนอีสานตอนบนเป็นไงบ้างครับลมหนาวเริ่มที่จะพัดลงมาหรือยังนะครับเดี๋ยวช่วง หัวค่ำวันนี้จะมาวิเคราะห์ในส่วนของ แนวโน้มเตรียมรับลมหนาวนะครับ ชุดแรกจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่ภาพรวมในช่วงเช้านี้เช็คกลุ่มฝนหลายๆพื้นที่ยังคงตกหนักต่อเนื่องนะครับ เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออกไปตะวันตกอย่างช้าๆ แล้วก็ น่าจะตกต่อเนื่องจนถึง เที่ยงนะครับ หลายพื้นที่มีกลุ่มฝนที่ จ่อเข้ามาที่จะต่อเนื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คในส่วนของเรดาร์ ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ดูเรดาร์ฝนของกรมอุตุนิยมวิทยานี่ครับตรวจเจอกลุ่มฝนชุดใหญ่อยู่แถวโซนภาคเหนือเนี่ย ที่กำลังถล่มหนักอยู่ณเวลานี้นะครับ อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ฝนตกหนักนะครับ เช่นเดียวกับอำเภอจอมทอง อำเภออมก๋อยเชียงใหม่ ดอยเต่าเชียงใหม่นี่ฝนถล่มหนักเกือบทั้งอำเภอนะครับแต่ที่หนักสุดอำเภอลี้นะครับจังหวัดลำพูนนะครับ ลำพูนนี่ก็รับน้ำมาเยอะแล้วในรอบที่แล้วรอบนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเนื่องจากว่าฝนถล่มหนักนะครับในรอบนี้ อำเภอเถินลำปาง อำเภอแม่พริก ฝนถล่มหนักเช่นเดียวกัน อำเภอสามเงาจังหวัดตากฝนก็หนักนะครับสามเงาตาก อมก๋อยเชียงใหม่อำเภอแม่ระมาด อำเภอเมืองตากอำเภอบ้านตากนะครับฝนตกต่อเนื่องท่าปลาอุตรดิตถ์บางส่วนมีฝนนะครับเช่นเดียวกับวังชินแพร่ ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะท่านผู้ชม เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวัน ออกไปยังตะวันตกเฉียงเหนือเล็กน้อยนะครับ ลักษณะกลุ่มฝนนี่เป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่เลยนะครับชุดใหญ่แล้วก็เคลื่อนตัวค่อนข้างจะช้าพอสมควรน่าจะตกแช่ต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ก็เฝ้าระวังในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่ในโซน แม่น้ำไหลผ่านนะครับโดยเฉพาะแถวสุโขทัยแถวพิษณุโลกกำแพงเพชรนะครับ ที่น้ำเริ่มที่จะล้นตลิ่งนะครับ ดูในส่วนของเรดาร์พิษณุโลกนะครับ นี่นะครับเจอกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ ลีลำพูนอำเภอสามเงาตากอำเภอแม่ระมาด อำเภอแม่สอด อำเภอโกสัมพีนครกำแพงเพชรอำเภอพานกระต่าย อำเภอคลองราน อำเภอปางศิลาทอง อำเภอแม่วง อำเภอขานุวรรักษ์บุรีนะครับ อำเภอบึงสามัคคี อำเภอทรายทอง อำเภอโพทะเลพิจิตรบึงนารางพิจิตร อำเภอทับคล้อ อำเภอดงเจริญ อำเภอหนองบัว อำเภอไผ่สาลีนะครับ อำเภอตาคลี อำเภอตากฟ้า อำเภอบึงสามพัน อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่ อำเภอวังโป่งนะครับ อำเภอด่านซ้ายเลยอำเภอวังสะพุง อำเภอกงไกรราช อำเภอเมืองพิษณุโลกบางส่วนนะครับสามง่ามพิจิตรบางส่วนมีฝนนะครับลานกระบือกำแพงเพชรบางส่วนมีฝน เช่นเดียวกับบ้านหมี่ลพบุรีอำเภอตาคลีนครสวรรค์อำเภอตากฟ้า อำเภอเทพสถิตชัยภูมินะครับ ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ ก็เคลื่อนตัวจากทางด้าน ตะวันออกไปตะวันตกเฉียงเหนือเช่นเดียวกันกับในส่วนของกลุ่มฝนในโซนภาคเหนือตอนบนเมื่อกี้ครับ นี่คือในส่วนของเรดาร์พิษณุโลก เรดาร์ขอนแก่นตอนนี้ใช้งานไม่ได้นะครับไปดูในส่วนของเรดาร์สกลนคร มีกลุ่มฝนเล็กๆแถวพลพิสัยหนองคาย อำเภอเมืองบึงกาฬบางส่วนอำเภอเฝ้าไร่ อำเภอโพนพิสัยนะครับบางส่วนมีฝนโซ่พิสัยบางส่วนมีฝนนาด้วงเลยบางส่วนมีฝนนะครับ เช่นเดียวกับเอราวัณเลยบางส่วนมีกลุ่มฝน ไปดูกลุ่มฝนในโซนภาคกลางบ้างนะครับนี่นะครับกระจายตัวค่อนข้างเยอะในช่วงเช้านี้ แล้วก็ต่อเรื่องมาจากเมื่อคืนนี้นะครับ มีกลุ่มฝนตาคลีนครสวรรค์แถว อินบุรีสิงห์บุรี อำเภอสรรคบุรีชัยนาทบางส่วน อำเภอบางระจัน อำเภอสามชุก อำเภอโพธิ์ทอง อำเภอชัยโยอ่างทองนะครับอำเภอมหาราชพระนครศรีอยุธยา อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาบางส่วนอำเภอบางปะอิน อำเภอเมืองนครนายก อำเภอบ้านนา อำเภอปากพลี อำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรี อำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับ อำเภอเมืองฉะเชิงเทราอำเภอเขตหนองจอกกรุงเทพตอนนี้เริ่มมีฝนแล้วนะครับในส่วนของกรุงเทพนะครับ สังขบุรีนะครับกาญจนบุรีก็มีฝนตกต่อเนื่องบ่อยนะครับในช่วงนี้ อำเภอลานสักอุทัยธานีมีฝนอำเภอห้วยคดมีฝนนะครับบ้านไร่อุทัยธานีบางส่วนแม่วงนครสวรรค์ราชยาว ขานุวรลักษบุรีกำแพงเพชรนี่จำชื่ออำเภอได้แล้วนะครับฝนตกบ่อยมากเลยนะครับในโซนนี้ อำเภอพลทะเลพิจิตรบึงนาราง ทับคล้อดงเจริญหนองบัวนครสวรรค์ชนแดนเพชรบูรณ์หนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับ ฝนตกหนักต่อเนื่องในโซนนี้นะครับอำเภอเมืองนครนายกบ้านสร้างปราจีนบุรีนะครับ ไปดูกลุ่มฝนในโซนภาคใต้ตอนนี้เริ่มที่จะซาไปแล้วนะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝนประปรายแถว กระบุรีระนอง อำเภอสวีชุมพรบางส่วนมีฝนนะครับกระเปอระนองบางส่วนละอุ่นระนอง อำเภอเมืองระนองบางส่วนมีฝนนะครับก็มีกลุ่มฝนที่ตกต่อเนื่อง แล้วก็บางกล่ำสงขลา อำเภอหาดใหญ่ สงขลาบางส่วนมีฝนนะเมื่อคืนนี้ ฝนโซนนี้ตกหนักตอนนี้เริ่มที่จะหายไปแล้วนะครับภาพรวมของกลุ่มฝนยังคงหนักในโซนภาคกลางนะครับที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง ดูในส่วนของเรดาร์ฝนแถวหนองจอกนะครับที่กรุงเทพ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักหลายพื้นที่นี่นะครับตรวจเจอกลุ่มฝนชุดใหญ่อยู่โซนนี้ โซนทางด้านกรุงเทพด้านตะวันออกนะครับเดี๋ยวดูทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนนะครับ ก็เคลื่อนตัวขึ้นไปด้านเหนือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น่าจะตกต่อเนื่องจนถึง เที่ยงนะครับ ในส่วนของฝนกลุ่มนี้แล้วก็ ในอ่าวไทยรูปตัวกอก็มีกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำลัง ตกอยู่นะครับ อยู่ในมหาสมุทร ดูเรดาร์หนองแขมนะครับ นี่นะครับก็ตรวจเจอกลุ่มฝนทางด้านตะวันออก ทางภาคตะวันออกทางด้านตะวันออกของกรุงเทพนะครับ กรุงเทพฝั่งตะวันออกบางส่วนมี กลุ่มฝนกำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ เป็นกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัว ทางด้านเหนือนะครับ ก็ทิศทางก็จะแตกต่างจากกลุ่มฝนในโซนด้านบนนะครับ ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มฝนในช่วงเช้านี้ ถ้าดูกลุ่มเมฆก็จะเห็นนี่นะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมในโซนทางด้านตะวันตก แล้วก็ในโซนนี้นะครับ มีกลุ่มฝนที่เป็น ผลจากพายุไต้ฝุ่นตรงนี้นะครับกำลัง เคลื่อนตัวผ่านหมู่เกาะไต้หวันตอนล่างนะครับทำให้โซนนี้ฝนน่าจะตก หนักเยอะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในช่วง ค่ำคืนนี้จะมาวิเคราะห์ในส่วนของ โอกาสที่อากาศหนาวจะแผ่ลงมานะครับ เตรียมรับลมหนาวกันในรอบแรกเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกัน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ